ค่านิยมเป็นความคิดและพฤติกรรมของบุคคลในสังคม ที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ยอมรับมาปฏิบัติตาม และหวงแหนไว้ระยะเวลาหนึ่ง มักเปลี่ยนแปลงไปตามกาลสมัย และความคิดเห็นของคนในสังคม จึงเป็นมาตรฐานในการเรียนรู้ การเลือกและการตัดสินใจของคนเราว่าควรทำหรือไม่ควรทำ มีค่าหรือไม่มีค่า สำคัญหรือไม่สำคัญ เป็นแบบฉบับในการประพฤติปฏิบัติตนของบุคคล และยังมีอิทธิพลเหนือบุคคลในการเลือกคบหาสมาคมกับบุคคลอื่น การเลือกทำกิจกรรมทางสังคม ซึ่งตนจะต้องเข้าไปร่วมด้วย และคนเราจะใช้ค่านิยมในการพิจารณาการกระทำของตนอย่างมีเหตุผล เรื่องหลักๆที่เราต้องเลือก และมักมีความเสี่ยงที่จะส่งผลเสียต่อชีวิตนิสิตอย่างเรามากที่สุด คือยาเสพติดและอบายมุขและเรื่องของความซื่อสัตย์ เรื่องยาเสพติดและอบายมุข ต้องยอมรับเลยว่าไม่มีใครที่ติดยาเสพติดโดยที่ตนเองไม่ยินยอมที่จะเสพ และมักมาคู่กับเรื่องอบายมุข ซึ่งเป็นทางแห่งความเสื่อม และความไม่เจริญ เช่นนักเลงสุรา นักเลงการพนัน คบหาเชิงชู้สาวกับคนไม่เลือก คบคนชั่วเป็นมิตร ปลายทางมักแก้ปัญหาโดยการลดละเลิก และบางครั้งก็ยังก่อให้เกิดปัญหาตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรอีกด้วย จะดีกว่าไหม ถ้าเราไม่เลือกลอง ก็จะได้ไม่ต้องเลิก ใช้เป็นคาถาป้องกันสิ่งเสพติดและอบายมุขได้ตลอดชีวิต ค่านิยมเรื่องความซื่อสัตย์เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ หากเราขาดความซื่อสัตย์มักทำให้เราเลือกกระทำการทุจริต นิสิตอย่างเราๆใกล้ตัวที่สุดคือการทุจริตในการสอบ ก็แค่ลอกข้อสอบ ใช้เทคนิคนิดหน่อยก็ไม่มีใครรู้แล้ว นั่นเป็นความเชื่อผิดๆที่คนไม่มีความซื่อสัตย์คิดง่ายๆ โดยไม่นึกถึงผลที่จะเกิดขึ้นตามมา สาเหตุส่วนใหญ่ที่ทุจริตในการสอบคือ สาเหตุจากตนเอง ที่ไม่ได้อ่านหนังสือ ไม่ตั้งใจเรียน ไม่มั่นใจในความรู้ของตนเอง กลัวสอบไม่ได้ กลัวสู้เพื่อนไม่ได้ อ่านหนังสือไม่พอ รักสบาย อาศัยเพื่อน อยากให้พ่อแม่ภูมิใจเมื่อตนเองสอบได้ดี ส่วนสาเหตุเกิดจากเพื่อน คือได้รับอิทธิพลทำตามเพื่อน เป็นค่านิยม ต้องการได้รับการยอมรับจากเพื่อน ต้องทำเพราะโดนเพื่อนบังคับ ไม่ว่ากรณีให้เพื่อนลอกหรือลอกเพื่อนก็ตาม ไม่ว่าการโกงข้อสอบจะเกิดขึ้นจากปัจจัยใด สาเหตุใดก็ตาม สิ่งที่สะท้อนให้เห็นได้ชัดเจนคือ ความซื่อสัตย์และจรรยาบรรณในตัวเรากำลังลดน้อยลง ซึ่งเป็นสัญญาณบอกถึงทิศทางอนาคตของเราได้ในทันทีอีกด้วย สิ่งที่นำพาความเสื่อมเหล่านี้มาให้เรา จะไม่เกิดขึ้น หากเรายึดถือค่านิยมพื้นฐาน ห้า ประการ ประการที่หนึ่ง รู้หน้าที่ มีวินัย รู้หน้าที่หมายถึง คนเราเกิดมาล้วนต้องมีหน้าที่ของตน และคนคนหนึ่งก็มีหลายหน้าที่ที่จะต้องทำ เช่นหน้าที่ของลูก หน้าที่ของนิสิต หน้าที่ของเพื่อน ซึ่งเราทำเพื่อประโยชน์ของเราและผู้เกี่ยวข้อง วินัยหมายถึง ความสำเร็จ การวางระเบียบของตนเองเพื่อฝึกฝนการดำเนินชีวิตให้ได้ผลดี รวมถึงการมีความรับผิดชอบในสังคม เช่นการขับขี่รถที่ถูกต้องตามวินัยจราจร ประการที่สอง รักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ เกษตรศาสตร์คือศาสตร์แห่งแผ่นดิน ความรักชาติหมายถึงการมีความรักไทย นิยมไทย สำนึกและภูมิใจในความเป็นคนไทย มีความผูกพันหวงแหนมาตุภูมิ มุ่งมั่นส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าและความมั่นคงของประเทศ รวมทั้งการรักเกียรติภูมิของชาติ ความรักสถาบันศาสนา หมายถึงการมีความรัก ความภาคภูมิใจ ความศรัทธาในศาสนาที่ตนนับถือ รู้ถึงแก่นแท้ของศาสนา และยึดถือเป็นแนวทางในการประพฤติตนให้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเป็นสุขได้ ความรักสถาบันพระมหากษัตริย์ หมายถึงการมีความจงรักภักดี เทิดทูนและศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ประการที่สาม ซื่อสัตย์สุจริต ซื่อสัตย์หมายถึงแง่มุมหนึ่งของศีลธรรม แสดงถึงลักษณะของคุณธรรมในแง่บวก อาทิ บูรณภาพ ความจริงใจ ความตรงไปตรงมา พร้อมด้วยการงดเว้นการโกหก การคดโกง หรือการไม่ทุจริต สุจริต หมายถึงการประพฤติชอบประพฤติดี ส่งผลให้ผู้ประพฤติประสบแต่สิ่งดีๆ เช่นช่วยเหลืองานอาจารย์ ช่วยงานสาธารณะ พูดความจริง พูดไพเราะ มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ประการที่สี่ พอเพียง เสียสละ มีน้ำใจ พอเพียงหมายถึงไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หรูหรา มีความสุขตามสมควรโดยไม่สร้างความเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น พอใจในสิ่งที่ตนมี สิ่งที่ตนเป็นอยู่ เสียสละ คือคุณธรรมขั้นพื้นฐานของผู้ที่อยู่ร่วมกันในสังคม ความเสียสละเป็นเครื่องมือสร้างลักษณะนิสัย ให้เป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์สุขส่วนรวมมากกว่าประโยชน์สุขส่วนตัว เช่นการสละเวลาส่วนตัวไปติวหนังสือให้เพื่อน หรือช่วยงานสาธารณะ มีน้ำใจ หมายถึง การอยู่ร่วมกันในสังคม จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีน้ำใจไมตรีที่ดีต่อกัน จึงจะอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุข ประการที่ห้า ปฏิบัติตามคุณธรรมทางศาสนา เราควรประพฤติปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ไม่ว่าศาสนาใด โดยละเว้นต่อการประพฤติชั่วและไม่ลุ่มหลงอบายมุข เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เสียสละ และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ในโลกนี้ยังมีสิ่งที่งดงามและสนุกสนานอีกมากมาย ที่เราสามารถทำได้โดยไม่ก่อให้เกิดการบั่นทอนสุขภาพจิตใจและร่างกาย ทุกคนยังมีหน้าที่และสิ่งที่จะสร้างคุณค่าให้ตนเอง ดังนั้นจงยึดถือค่านิยมดีๆ เพื่อเลือกอนาคตดีๆ ให้กับตัวเราเองเถอะค่ะ